สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอม อาร์ พี ซี ซี ทุกคนสำหรับวันนี้ใครกำลังตามหารถแบรนด์หลักกับเจ้า Toyota อยู่ทุกคนวันนี้เอาเข้ามาแล้วนะกับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS ตัวนี้นะครับได้เป็นตัวไฮบริดด้วยเนาะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry นะครับตัวนี้เนาะนี่สำหรับใครกำลังตามหาอยู่นะ มาดูเจ้าคันนี้ได้นะครับตัวรถภายนอกนี้ได้เป็นสีออกน้ำตาลนะนี่นะครับเหลือบๆม่วงเนาะนี้นะครับดูภายนอกดีๆอาจจะเป็นสีดำก็ได้แล้วแต่คนชอบกันมองเนาะอันนี้นะครับอ่าสำหรับตัวรถบอกเลยว่าสวยงามมากนะสำหรับใครกำลังตามหาเจ้า Altis อยู่ทุกคนเป็นตัวไฮบริดด้วยเนาะมาดูเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าออปชั่นครบจัดเต็มนะครับเนาะในส่วนของตัวด้านท้ายดีไซน์รถโคตรสวยนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับเนาะสวยงามมากนะครับสแตนมีตาโลโก้แสดงถึงความเป็นไฮบริดให้ด้วยเนาะอันนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดใครกำลังตามหารถ TOYOTA COROLLA ALTIS อยู่ทุกคนเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid นะ มาดูเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับ ผ่อนเริ่มต้นคันนี้ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะสำหรับใครสนใจลองมาดูได้เลยนะครับ และใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ